แน่นอนครับว่ายังอยู่กับเรื่องน้ำนะครับจากการเตือนของสทนช.เองในหลายพื้นที่ทุกลุ่มน้ำเองนะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งตะวันตกของประเทศไทยลุ่มน้ำเมยสารวินฝั่งตะวันออกลุ่มน้ำโขงก็ดีนะครับลองมาดูฝั่งตะวันออกกันก่อนนะครับซึ่งสทนช.เตือนระวังผลกระทบระดับน้ำในแม่น้ำโขงเพิ่มขึ้นนะครับจากฝนตกหนักต่อเนื่อง
ค่ะ
ตอนนี้นะครับคุณไพฑูรย์เก่งการช่างรองเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือว่าสทนช.กล่าวว่าระยะนี้นะครับจนถึงวันที่ 24 สิงหาคมไทยจะมีฝนตกหนักโดยเฉพาะภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือทำให้มีการเกิดเหตุการณ์น้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนและสปป.ลาวอีสานบนนั่นแหละครับแถวหนองคายแถว โซนเลยนี่นะครับก็จะได้รับผลกระทบหนักนะครับก็จะมีบึงกาฬนครพนมมุกดาหารอำนาจเจริญอุบลราชธานีในส่วนของอีสานใต้นะครับก็จะมีความสูง 50 เซนถึง 1 เมตรบวกลบนะครับจึงขอให้เฝ้าระวังระดับน้ำที่เพิ่มขึ้นในลุ่มน้ำโขงด้วย
ค่ะมาติดตามกันต่อนะคะว่าพื้นที่ไหนน้ำท่วมกันบ้างนะคะ 5 จังหวัดค่ะ จังหวัดแรกนะคะ เชียงรายค่ะ ในเขตพื้นที่อำเภอเมือง เทิง แล้วก็เวียงชัยนะคะ แม่ลาว เชียงแสน เชียงของ ป่าแดด พญาเมงราย แม่สาย แล้วก็เวียงปากเป้าค่ะ จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ บริเวณอำเภอแม่อาย จังหวัดพะเยานะคะ ทั้งอำเภอเมือง อำเภอดอกคำใต้ ภูซาง แล้วก็จุน จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ หนองไผ่นะคะ แล้วก็ปิดท้ายกันที่จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ ในพื้นที่อำเภอสามชัยนั่นเองค่ะ